โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองทาโร่หมอปองนะครับ คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของพลังงานราศีมังกรนะครับผม Capricorn โอเค ทันครับคุณอัญชลี <laughs> เดี๋ยวในคลิปงงว่าอยู่ๆไปเรียกชื่อใครก็ไม่รู้ <laughs> เรามีในนี้มันมีไลฟ์นะฮะ เราเราออกอากาศไปพร้อมกันนะครับผม โอเค อ่ะ นิดนึงเนาะ โอเค พลังงานราศีมังกรนะครับผม ครึ่งหลังเดือนกรกฎาคมนะฮะ ผมจะดึงพลังงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับ และก็ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของคุณนะครับ รวมถึงสิ่งที่จะเข้ามาแล้วก็สิ่งที่คุณควรจะตัดสินใจนะครับ ในท้ายคลิป โอเค พลังงานราศีมังกรนะฮะ เกณฑ์ราศีตามความเชื่อเดิมส่วนบุคคลของคุณนะครับผม ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รารูน รารูน โอเค ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับผมคุณได้ The Fool นะครับ The Hangman Seven of Swords อืม โอเค ในเรื่องของการงานคุณได้ Six of Pentacles นะฮะ Knight of Cups แล้วก็ Wheel of the Year นะฮะ ในเรื่องพลังงานที่จะเข้ามาหาคุณนะครับผม Queen of Swords โอ้ <laughs> โอ้ The Empress แล้วก็ Five of Cups โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม ติดตามไลฟ์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดไลฟ์นะ กดกระดิ่งเพื่อเพื่อเวลามีไลฟ์ปุ๊บ มันจะเข้าไปแจ้งเตือนของคุณนะครับผม ผมไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสสองทุ่มเวลาเมืองไทยนะครับผม และคลิปใหม่ทุก เจ็ดโมงเช้านะฮะ ทุกวันนะครับ โอเค พลังงานนะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ The Fool The Hangman ผมรู้สึกว่า พลังงานของ The Fool เนี่ย เป็นพลังงานของคนที่พยายาม เป็นอิสระจากพันธนาการ ผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณจะได้เจอ เดินออกจากความสัมพันธ์และได้เจอตัวเขาเรียกอะไรตัวตัวตนของตัวคุณ ความเป็นตัวของตัวเองนะครับผมบางส่วนของคุณอาจจะ อยู่ในสภาวะที่ยังไม่สามารถหาคู่ได้นะครับผมหรือว่าผมรู้สึกว่า The Fool เป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ แสวงหาโอกาส เป็นเรื่องของการลองผิดลองถูกนะครับผมเป็นการ มองหาความสำราญนะทางจิตใจ มองหาเขาเรียกอะไรนะ มองหาความสนุกสนานมากกว่า commitment นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยพลังงานของ The Fool ผมรู้สึกว่า มังกรก็สามารถจะ enjoy ในชีวิตความสัมพันธ์ของคุณได้นะฮะเพราะว่า ทุกคนมีความสัมพันธ์ได้ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นธาตุดิน ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยออกอาการหรือว่าไม่ค่อยอะไรนะฮะแต่ด้วยพลังงานของ The Fool การที่เดินออกจากกรอบหรือข้อจำกัดของตัวคุณเอง สิ่งรอบข้าง สิ่งแวดล้อมของคุณขนบธรรมเนียมประเพณีที่ให้ให้คือเหมือนกับจำกัดตัวตนของคุณไว้แค่นั้นเนี่ยผมคิดว่า ในช่วงครึ่งหลังของ เดือนกรกฎาคมคุณจะได้มีโอกาสเปิดเปิด โอกาสตรงนั้นนะครับผม The Fool to the Hangman ผมรู้สึกว่า พลังงานที่ที่คุณจะเจอเนี่ย The Hangman เป็นลักษณะที่คุณ คุณมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นเวลาที่ จะรีบร้อนทำอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเป็นลักษณะที่ คุณถูกผูกมัดไว้มีเงื่อนไขเงื่อนไขใดๆ เงื่อนไขหนึ่งในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม ตัวนี้อาจจะเป็นในสถานการณ์ของคุณ อาจจะเป็น partner ของคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะฮะ คุณเห็นไหมว่ามันมีพันธนาการ มันมีปม มันมีสิ่งที่เหนี่ยวรั้ง ตัวคุณอยู่นะครับ แล้วมันไม่ความจำเป็นที่ตัวคุณจะต้องเร่งร้อนหรือว่ารีบร้อนในสถานการณ์นี้นะฮะ ด้วยพลังงานของ The Hangman Seven of Swords อ่าโอเค โอเค ผมรู้สึกว่าเออเหมือน สถานการณ์เนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับผมกำลัง กำลังเขาเรียกมอนิเตอร์หรือเขาเรียกว่ากำลังตรวจตราหรือว่ากำลังดูว่า ฝ่าย partner ของเราเนี่ยเขาจะทำอะไรนะครับผมมันเป็นลักษณะเหมือนกับ เขาอาจจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคุณมากในตอนนี้แต่จริงๆอ่ะเขาแอบดูคุณอยู่เขาแอบเช็คคุณอยู่เขาแอบติดตามคุณอยู่เขาอาจจะให้คนอื่นติดตามคุณนะผมรู้สึกว่าเป็นการดูซิว่าในความสัมพันธ์นี้อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับผมไม่ได้ปรากฏตัวตนให้คนเห็นให้ตัวคุณเห็น นะครับผมแต่ว่ามีการเช็คมีการมอนิเตอร์มีการอะไรนะฮะสำหรับใครที่ อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะฮะผมก็ อาจจะต้อง clarify ว่าจริงๆแล้วคุณควรจะทำยังไงนะฮะด้วยพลังงานของ Seven of Swords เนี่ย นะมังกร โอเค เดี๋ยวเรา clarify ด้วย deck เดิมนะครับผม ดูซิ Seven of Swords นะฮะ จริงๆแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องการอะไรนะครับผม จริงๆแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องการอะไรนะครับ Page of Cups Four of Wands Two of Pentacles อ่าปัญหามันเปิดเผยแล้วนะครับ จริงๆแล้วฝ่ายตรงข้ามของตัวคุณนะฮะในสถานการณ์ผมรู้สึกว่าอ่าอันหนึ่งมีใครเข้ามาแทรกนะครับผมด้วยพลังงานของ Page of Cups เป็นคนที่เอ่อถ้าจะพูดถึงอายุอาจจะเป็นอายุน้อยกว่านะครับด้วยพลังงานของ Page นะฮะด้วยพลังงานเรื่องของอาจจะเป็นลักษณะถ้าไม่ใช่อายุอาจจะเป็นความ เขาเรียกอะไรคุณวุฒิอาจจะเป็นรุ่นน้องอาจจะเป็นลูกน้องอาจจะเป็นคนที่มีศักดิ์ต่ำกว่าคุณนะฮะด้วยพลังงานของ Page of Page of Cups อ่าเข้ามาเนี่ยทำให้ partner ของคุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยเลยนะ <laughs> ทำไมคุณไม่กระชุ่มกระชวยเหรอ <laughs> นะฮะผมรู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วดูอ่ามันมันคือ partner สิ่งที่เขาคิดเนี่ยสิ่งที่ partner เห็นเนี่ยคือมันมันสร้างความ ความตื่นเต้นให้เขานะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอีกพลังงานหนึ่งก็คือ Four of Wands ผมรู้สึกว่าเขากำลังพิจารณาว่าไอ้โอกาสใหม่ที่เขาเข้ามากับโอกาสที่ที่เกิดเป็นตัวคุณอยู่ที่มีมีอยู่ในตัวคุณเนี่ยอันไหนเนี่ยจะทำให้ตัวคุณเนี่ยเอ่อเอ้ยอันไหนที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ย รู้สึกดีกว่ากันคือเขาเทียบกันกับความสัมพันธ์เดิมนะฮะอาจจะเป็นความสัมพันธ์เดิมของคุณกับ สิ่งที่เข้ามาหาเขาใหม่นะครับด้วยพลังงาน uh, Four of Wands อันนี้อันนี้ Four of Wands เนี่ยน่าจะเป็นพลังงานของคุณนะฮะที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะครับผมพลังงานอย่าลืมนะพลังงานนี้สลับกันระหว่างตัวคุณกับ partner ของคุณก็ได้นะฮะตัวคุณอาจจะเหมือนกับกำลังคิดว่าเออ partner จะยังไงแล้วตอนนี้มีคนเข้ามาแล้วเราจะตัดสินใจยังไงดีนะฮะจะตัดสินใจยังไงดีนะครับผม Two of Pentacles Two of Pentacles นะฮะคุณรู้สึกว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้คุณยังเลือกไม่ได้ไม่รู้จะเอาใครดีไม่รู้จะเลือกทางไหนดี partner นะฮะถ้าถ้าเกิดเป็น partner นะฮะ partner เขายังตัดสินใจไม่ได้นะฮะแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็ต้องงัดขึ้นมานะฮะโอ้ ไม่ได้อยากจะงัดเลยนะแต่ว่าเหมือนกับ คือ clarify ไปรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรางัดดูว่าอะไรที่เป็นปัญหาและอุปสรรคเนาะโอเค แอบส่องอยู่เธอนะจ๊ะ Four of Pentacles อ่าฮะ Four of Pentacles Seven of Wands เขาหวังลึกๆว่าเอ่อเขาหวังลึกๆว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ยจะถูกต้องนะครับผมจริงๆแล้ว อย่างเงี้ยง่ายมากคุณก็ต้องเช็คว่าตัวเขาอะโน้มเอียงไปทางไหนเขาโน้มเอียงมาในความสัมพันธ์เดิมก็คือกับคุณหรือเขาโน้มเอียงไปทางความสัมพันธ์ใหม่นะครับผมอันนี้เขาจะตัดสินใจแล้วพอเขาตัดสินใจแล้วอะผมรู้สึกว่า คือตอนนี้เขาอยู่ใน จุดยืนสุดท้ายของเขานะครับผมจุดยืนสุดท้ายของเขา ในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีได้หลายๆแบบเช่นเขารู้สึกว่านี่คือ final state ละคือขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เขาจะตัดสินใจ เขาจะไม่ทำอะไรหลังจากนี้แล้วนะฮะ เขาจะไม่เปลี่ยนใจหลังจากนี้ถ้าเขาตัดสินใจไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำคะแนนถ้าเกิดคุณยังอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะครับผมถ้าใครอยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้ง่ายมากๆนะฮะก็แค่เพิกเฉยนะครับเพราะว่าเขารู้สึก ดีใจกับสิ่งใหม่อยู่แล้วนะฮะ ใครจะแขวนนวมตอนนี้ก็แขวนไปเลยนะฮะผมรู้สึกว่าเขาเขาเตรียมตัวที่จะตัดสินใจนะครับผมการที่ถ้าเกิดคุณไม่ลุกขึ้นสู้เนี่ยก็จะทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม เป็นกำลังใจให้คุณลุกขึ้นสู้นะฮะไม่ใช่ให้ให้ยอมแพ้นะโอเคป่ะเอออ่ะ ต่อไปนะครับผมในเรื่องของการงานนะฮะ Six of Pentacles โอ้โอเค Six of Pentacles King อ่าโทษที Six of Pentacles Knight of Cups ผมคิดว่าคุณจะได้ประโยชน์จาก partner นะฮะช่วงนี้เนี่ยกระชับความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนไว้ดีๆนะครับผมเพื่อนฝูงไว้ดีๆนะคนที่คอยเป็นหูเป็นตาเป็นสายสายข่าวเป็นอะไรสายอะไรของคุณก็ได้นะฮะหรือว่าคนที่คอยอ่าแบ่งปันอะไรต่างๆนะฮะผมรู้สึกว่าเขาจะนำผลประโยชน์มาให้นะครับผม Knight of Cups ใช่ไหม Knight of Cups นะฮะในเรื่องของการงาน Six of Pentacles การงานการเงินค่อนข้างดีนะครับช่วงนี้อาจจะรู้สึกยุ่งไปเลยด้วยซ้ำนะฮะคุณอาจจะบอกว่าโอ้โหช่วงนี้งานเต็มไปเลยนะคะเงินอาจจะค่อยๆตามมาเนาะเพราะว่า Six of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะที่เวลาไอตัวกระแสเงินสดมันหมุนพลังงานของการเงินมันหมุนมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุ๊บเลย นะครับ Wheel of the Year นะครับผม Wheel of the Year นะฮะใครที่อยู่ในสภาวะที่แย่นะครับผมนี่คือข่าวดีของคุณนะราศีมังกร คือคุณ ถ้าใครอยู่ในสภาวะที่แย่ คือ Wheel of the Year เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นพลังงาน Wheel of Fortune ที่เป็นขั้นกว่าของ Wheel of Fortune Wheel of the Years เนี่ยคือพลังงานที่สนับสนุนให้สถานการณ์เนี่ยเปลี่ยนแปลง เรียกว่าขั้นสูงสุดของปีนะครับขั้นสูงสุดไม่ใช่แค่นี้นะแต่ขั้นสูงสุดของปีถามว่ามันคืออะไรมันคือสมมุติว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างขัดสนติดขัดในเรื่องของการเงินติดขัดในเรื่องของการงานติดต่อสื่อสารการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะฮะในช่วงเนี้ยนะครับผมก็จะมีข่าวดีเข้ามานะครับผมอันหนึ่งสำหรับใครที่อยู่ในสภาวะที่ดีอยู่แล้วจงพึงระวังในเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนกับ Wheel of the Year กำลังจะมาเตือนว่า what goes up must come down อะไรที่ขึ้นอยู่สูงสูงมันก็จะวนไปมันก็จะลงมานะครับผมให้เตรียมตัวให้ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจงระมัดระวังด้วยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ในในทั่วไปนะพลังงานโดยทั่วไปคุณได้ Six of Pentacles อย่างน้อยก็จะมีคนคอยสนับสนุนนะฮะ เรื่องเงินละเรื่องหนึ่งนะครับผมสำหรับฝ่ายหญิงนะสำหรับฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะมี คนที่ให้การสนับสนุนในเรื่องเงินและก็อาจจะระวังนิดนึงนะฮะเป็นปกติของฝ่ายหญิงที่อาจจะ มี เขาเรียกว่าเงื่อนไขผูกพันจากจากการได้รับความช่วยเหลือนั้นนะฮะอันนี้ก็ ก็ดูแลตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ <laughs> โอเค clarify ตัว um, Six of Pentacles ดีกว่านะครับผม why Six of Pentacles years นะครับผมคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากใครแล้วเขาคนนั้นคิดยังไงนะครับผมเขาคนนั้นคิดยังไงเขาคนนั้นคิดยังไง The Lover นะครับผม <laughs> The Lover ไม่ใช่ Lover นะ The Lovers นะครับผม Two of Wands Seven of Cups อืม ชัดเจนนะฮะในเรื่องของ partnership นะครับผมคุณจะผลักดันนะฮะคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันจาก partner นะครับผมหรือคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของการงานการลงทุนนะฮะผมรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆที่คุณควรควรจะกระชับความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนของคุณนะฮะหุ้นส่วนอาจจะมีการ ลงทุนเพิ่มเติมอาจจะได้รับ หุ้นส่วนใหม่เข้ามาอาจจะได้รับเงินเข้ามาในเรื่องของการลงทุนนะครับผม Two of Wands เป็นลักษณะที่มีการเจริญเติบโตต่อขยายในโอกาสที่คุณได้รับอยู่แล้วหรือในโอกาสที่คุณทำอยู่แล้วในการงานที่คุณทำอยู่แล้วโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่แล้วนะครับผม Seven of Cups อ่าคราวนี้เนี่ยคุณอยู่บน crossroad ละเหมือนกับมีเงินมี การช่วยเหลือตอนนี้ก็จะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจนะฮะมันเป็นตัวบอกว่า เลือกอย่างระมัดระวังและเลือกเลือกอย่าง อย่าง เขาเรียกอะไรนะ เลือกอย่างฉลาดนะครับผม choose it wisely คือ Seven of Cups เป็นพลังงานที่มันมีทางเลือกอยู่หลาย ๆ ทาง แต่ละทางเลือกเนี่ยจะพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จในลักษณะที่แตกต่างกันนะฮะ บางบางส่วนเนี่ยบางคนนะฮะได้รับความสำเร็จในเรื่องลงทุนนะแต่ว่าได้รับความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะบางส่วน ได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการลงทุนทางเหลือทางเลือกของการลงทุนก็ได้รับความสำเร็จเรื่องของการลงทุนนะครับบางส่วน เลือกไปแล้วไปเจออะไรก็ไม่รู้นะฮะไม่ใช่ตัวเลือกของการลงทุนนะฮะตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เลือกอย่างระมัดระวังนะฮะในเรื่องของการลงทุนนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องของพลังงานการงานของคุณการเงินของคุณโชคลาภของคุณเนี่ยถือว่าดีนะครับเพียงแต่ว่า อีกอันนึงอ่ะที่ผมเห็นนะครับเป็น message ที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับผมที่ผม แวบเข้ามาในหัวผมนะมันเป็นลักษณะเรื่องของ uh, hidden opportunity คือเป็นเรื่องของโอกาสที่คุณมองข้ามมันไปนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสที่บางอย่างที่คุณมองข้ามมันไปแล้วมันจะหวนคืนกลับมาให้คุณเลือกอีกครั้งและการตัดสินใจครั้งที่สองนี้ผมแนะนำว่าคุณไม่ควรพลาดนะครับโอเคไหม Wheel of the Year นะครับผม Uh, Queen of Swords นะครับ The Empress และ Five of Cups สิ่งที่คุณควรรับรู้สิ่งที่คุณควรจะตัดสินใจในอนาคตอันใกล้นะฮะอันที่หนึ่งคือตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาพลังงาน Queen of Swords นะฮะรู้สึกพร้อมที่จะสู้เสมอนะฮะสถานการณ์ไม่ว่าเพราะว่าคุณจะต้องเจอโอกาสใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมเรื่องของการงานเนี่ยประสบความสำเร็จแต่ว่าเป็นการต่อยอดในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณกำลังอยู่ใน เขาเรียกอะไรการแข่งขันนะฮะระหว่างคนใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ของตัวคุณนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเลือกเอาคุณสู้หรือคุณจะถอยนะครับผม The Empress to Five of Cups เนี่ยละหลังจากที่คุณสู้เต็มที่แล้วนะฮะอย่าไปสนใจกับสิ่งที่มันสูญเสียไปเพราะทุกๆการต่อสู้จะมีมีมีชัยชนะ แล้วก็มีความพ่ายแพ้นะครับผมความพ่ายแพ้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยก็ไม่ควรที่จะนำมาใส่ใจแต่นำไปเป็นประสบการณ์เพื่อพัฒนาตัวคุณเองได้นะครับผม Five of Cups เนี่ยเป็นตัวบอกว่าคุณไม่ควรที่จะ พุ่งประเด็นไปที่การเสียหายความเสียหายที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ควรจะพุ่งประเด็นไปในส่วนที่ตัวคุณได้รับอะไรจากการต่อสู้นั้นนะครับผมโอเคและนั่นคือพลังงานของราศีมังกรนะฮะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิตในราศีมังกรนะฮะเกณฑ์ความเชื่อใช้ความเชื่อส่วนบุคคลเดิมของคุณได้เลยนะครับปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง